อ้าวงั้นเราไปราศี
ท่าน
ธนู
อ่า
นะดูซิคนที่ตื่นตัวที่สุดของจากของจากราศีเป็นยังไงอาจารย์
อ่า คือราศีธนูเนี่ย
ครับ
ข้างล่างสี่ขาข้างบนเป็นรูปคนกำลังโกงธนูอยู่
อ่าตื่นตัวมาก
หมายถึงมีความเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา
ยังไม่เห็นอะไรก็โกงแล้ว
อ่า
อ่า
ดาวราศีเกิดเนี่ยตอนนี้ไปตัดแล้วไอ้ไปเข้าไปตัดระหว่าง ที่กำลังปัจจุบันเนี่ยก็คือไปถือว่า ต้นเดือนนั่นแหละนะตั้งแต่ไปมิถุนาไปปลายปลายปลายเดือนพฤษภาเนี่ยประมาณสามสิบสามสิบเอ็ดเนี่ย
ครับ ครับ
เข้าไปตัดระหว่างพระราชพอดีเลิกเทวีเลิก
อืม
ก็ตอนนี้แหละ
ก็เป็นช่วงเวลานี้แหละที่ดี
เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ย คือไปอยู่ในเรื่องของนางพญาเนี่ยมันไปอยู่ในเรื่องของบุญบารมี
ครับ ฮะ
เจ้าชะตาได้รับการส่งเสริมการสนับสนุนโดยเฉพาะเพศตรงข้าม
จากผู้หญิงสูงศักดิ์หรือผู้ชายสูงส่ง
อ่า
นะครับ
แล้วก็ เห็นไหมว่า ตั้งแต่ตั้งแต่ไอ้ ไอ้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งตั้งแต่ไอ้วันที่เท่าไหร่ ที่พระเกศย้ายอ่ะ
โอ้พระเกศย้าย
อ่า เดี๋ยวให้ละเอียดนิดหนึ่ง
เอานะพระเกศย้ายวันที่ สิบ เข้าราศี
เนี่ย
กรกฎ เข้าราศีสิงห์วันที่
ไหน
แปด แปด แปดกรกฎาคมถึงจะเข้า
เกตเข้ากรกฎเอเข้าเอเข้าเอไม่ใช่ดิเข้ากรกฎเหรอ
ไม่ได้มันต้องเข้ากันดิ
เข้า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 กันดิ
อืม
เฮ้ยต้องเข้าสิงห์
เข้าสิงห์แปดกรกฎาคม
แปดกรกฎาคมเวลาศูนย์สามศูนย์สี่
ครับ
แปดกรกฎาคมถึงสามกันยาแปดกรกฎาคม
อ่ายังไม่ถึงนี่เราเดือนทายมิถุนายน
เอาเราทำมิถุนาเลยอ๋อ
เออเราทายมิถุนายน
โอเคแล้วมันมาได้ไงอ่ะ
ใครเอามาเนี่ย
เนี่ย
งั้นเอากลับมาเอากลับมาก่อนนะครับ
เออ นี่เขาตัดระหว่างไอ้พระหัสตัวนี้
ครับ
ถึงยี่สิบมน
ไปหยุดอยู่กับที่ในตำแหน่งที่ดีที่สุด
มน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 
อ่ามนเลย
เกิดการมนขึ้นมา
ครับ
ไอ้มนตรงเนี้ย
ฮะ
คนราศีกุมกับราศีราศีเนี่ยต้องฟังละราศีมีนเนี่ยต้องต้องฟัง
ราศีมีน ครับ
เพราะมันเป็นมนระหว่างตัวเองเนี่ยยาวนาน
ฮะ
ไปมนอยู่ตรงเนี้ย
สิบห้าวันสิบหกวัน
นั่นแหละตั้งแต่ห้ามิถุนาถึงยี่สิบมิถุนายนเนี่ยมนอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะพักตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมิถุนาถึงสิบแปด
อื
ตุลาคมหนึ่งร้อยสิบเก้าวัน
ม ร้อยสิบเก้าวันเลย
ตายอย่างเครียดร้อยสิบเก้าวันนะแต่ทีนี้ไอ้ตรงมนเนี่ยได้โอกาสแล้ว
ต้องรีบทำเลย
อ่านี่นะไอ้
สิบหกวันทองของคุณต้องทำอะ
อ่า นี่นะ
นะ
แล้วก็ ไอ้ของตัวเองจะอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ไปเป็นระยะอย่างนี้ไปจนนู้นเลยตลอดเดือนเลย
ครับ อ่า
นะ
งั้นเราไปดูการงานเขาดูสิ
ทีนี้ที่บ้านเขาเนี่ย
มันเพน
มีจันทร์เพ็ญขึ้นมา
ครับ
เลยทำให้เจ้าตาสะดวกสบาย
อืม
เครื่องเครื่องใช้ไม้สอยไอ้ช้างม้าวัวควาย
บริวารครบถ้วน
อ่ะเนี่ยเป็นไงดีไหมเพนเราอยู่ตรงนี้ด้วยไหมที่บอกเห็นไหมเนี่ยมาตรงนี้เลย
นะ อ่า เพนพฤหัสด้วยนะวางพฤหัสอีกต่างหากอ่าดีหมด
อ่า อ่า ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่
ครับ
คู่เป็นไง คู่เห็นไหมตั้งแต่ยี่สิบหกพฤษภามาแล้วเกิดปากเสียงวิวาทวิวาทเรื่องเกี่ยวกับคู่
ครับ
แล้วก็
วันที่สอง
แล้วก็วันที่สองดาวคู่ยกเข้านี่
ครับ
เป็นอริ
อ่าแล้วดาวอังคารย้ายลงพอดี
อ่ะ แล้วก็วันที่สองพฤษภาดาวนี่ยกเข้านี่
ฮะ
นี่
เหลือศุกร์ตัวเดียว
คู่ที่เป็นอริอุปสรรคปัญหาคู่ตอแหล
คู่ตอแหล
คู่พูดไม่ไม่พูดความจริง
อ่า
นะเรื่องคู่ไม่พูดความจริงแต่มีข้อดีอย่างเรื่องคู่ตัวเนี้ย
ครับ
คู่ที่ไปถึงคู่หุ้นส่วนก็ได้
ครับหุ้นส่วนหรือ
คนรัก
ครับ
ผู้ร่วมมือสนับสนุนก็ได้ นอกจากไปอยู่ในภพอริแล้วจะไปอยู่ในเรือนของจันทร์ดับด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่เรื่องเกี่ยวกับคู่นี่ ไม่ดีนะ
ไม่ไม่น่าจะไม่ไม่ดี
อ่าไม่ดีไม่น่าไม่ไม่ดีเพราะเราไปอยู่เรือนจันทร์ดับด้วยเป็นอริด้วย
อ่าไม่ดี ครับ ครับ
ยกเว้นมีอยู่ตอนหนึ่ง
ตอนไหนฮะอาจารย์
ตอนที่ไอ้หก
วันที่แปด
อ่าเขาตัดวันอาทิตย์นะ
ครับวันที่แปด
น่าจะแปดถึงสิบหกใช่ไหม
แปดถึงสิบหก
ที่ว่าน่าจะพอพอไหวหน่อย
ยกเว้นวันที่สิบมิถุนา
อ่าแต่วันที่สิบได้ดับใหญ่เลยไม่ต้องพูดกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องคู่เนี่ยเป็นสภาวะนี้ไปจนไหน
ไปจนถึงสิ้นเดือนแล้วครับ
ไปจนถึงสิ้นเดือน
ครับผม
นะครับเรื่องคู่ไม่ดีเรื่องคู่
ครับ ฮะ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงานเหมือนกันดาวการงานนี่ก็เหมือนกัน
ฮะ
ดาวการงานตั้งแต่ยี่สิบแปดเวลาเกิดปากเสียงวิวาทะตั้งแต่ยี่สิบแปด
ฮะ
ถูกต้องไหมแล้ววันที่สองเนี่ยยกเข้านี่ดาวการงานยกเข้านี่
ครับ
มีปัญหามีอุปสรรคเรื่องเกี่ยวกับการงานดับในวันที่สิบ
เหมือนกับคู่เลย
อ่ายกเว้นวันที่เท่าไหร่วันวันที่สิบสิบเอ็ดไปแล้วถึงสิบหกอ่ะ
สิบเอ็ดไปแล้วถึงสิบหกดี
ที่ตัดวาทิตย์เรื่องเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาเรื่องเกี่ยวกับการงานได้อะไรได้
อ่าวันที่แปดเก้าดีสิบเอ็ดถึงสิบหกดียกเว้นวันที่สิบ
อ้าว อ้าว
ครับ
ทีนี้ อ่าเรื่องเกี่ยวกับการงานเรื่องคู่
ครับ
เราเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
อ่า
การเงินตัวเนี้ย
โอ้เสาก็พักอีกนะ
นะเสาตัวเนี้ย มันอยู่ในภพอริดีในเรื่องเกี่ยวอะไรไอ้ไอ้มะเร็งตัวเองเนี่ยตอนนี้ไอ้เสาตัวนี้ก็อยู่วราหูตัวนี้
ครับ
เดี๋ยววราหูตัวนี้ต้นที่สองยกเข้าไปแล้ว
อ่า
ไอ้เงินที่จะได้ไม่ไม่ได้ได้แต่เขาก่อนได้มาเต็มเต็มเดือนหนึ่งแล้วพระราหูอยู่ตรงนี้
ได้มาเยอะแล้วนะ
เป็นเกษตรด้วยแล้วแล้วหลังจากตรงนั้น หลังจากวันที่ ยี่สิบสี่พฤษภาไปแล้วถึงสิบเอ็ดตุลาคมดาวการเงินพักเดินถอยหลังหนึ่งร้อยสี่สิบวัน
ยี่สิบสี่ ใช้เงินเก่าอีก
ก็มีปัญหามีอุปสรรคเรื่องเกี่ยวกับการเงินหนึ่งร้อยสี่สิบวัน
ครับ
เราจำไว้นะ
ฮะ
นี่มีปัญหาหนึ่งร้อยสี่สิบวันเรื่องการเงิน
ครับอ่าก็ครบถ้วนนะทั้งการงานการเงินความรัก
ครบถ้วน อ่า